สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอนะคะ อะไรที่ดีๆก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ก็ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Ace of Wands King of Swords นะคะ สี่เหรียญ Empress Tower เจ็ดเหรียญ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ Star แล้วก็เป็น หนูมูสิกะ Moon แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Queen of Cup เป็นราศีนะที่จะมีการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ได้ทำในสิ่งที่มันท้าทายความสามารถนะหรือบางท่านอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะหรือชีวิตมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็ได้นะคะ เป็นการ เริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆหรือคุณอาจจะมีความกล้านะกล้าทำในสิ่งที่ตัวคุณเคยกลัวมาก่อนก็ได้นะกลัวที่จะลงมือทำกลัวผลออกมามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คือชอบคิดในแง่ลบไปก่อนนะแต่พอเรากล้าที่จะลงมือทำแล้ว บางทีมันไม่ได้ยากหรือไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดเอาไว้เลย มันอาจจะดีเกินคาดนะดีเกินความคาดหมายซะด้วยซ้ำนะคะ ผลตอบแทนที่ได้รับอ่ะมันมันจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเราเป็นอย่างมากนะมันเป็นสิ่งที่มันจะทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจนะคะนะการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้ มันจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆ สิ่งดีๆมากมายในชีวิตเลย บางท่านอาจจะกำลังทำงานที่ใหม่ก็ได้นะคะนะเป็นการที่คุณต้องปรับตัว เพราะว่าต้องอยู่ในสังคมที่มันแปลกใหม่สำหรับคุณนะอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่สังคม แปลกใหม่นะหรือวิธีการทำงานที่มันไม่เหมือนเดิมนะแต่ถ้าคุณสามารถเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวได้คุณจะไปได้ดีกับงานนั้นๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่นะก็มีโอกาสได้เจองานที่ดีเจองานที่ใช่เจองานที่มันเหมาะสมกับความสามารถของคุณเองนะคะได้ใช้ความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่หรือบางท่านอาจจะกำลังเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็ได้นะคะนะอาจจะกำลังจดจ่อมุ่งมั่นนะด้วยความตั้งอกตั้งใจนะเชื่อเลยว่าคุณจะสามารถนะทำธุรกิจของคุณให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นนะก็ขอให้มีความอดทนพยายามนะคะเพราะว่าความสำเร็จอะมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไวนะต้องใช้ระยะเวลาความอดทนเท่านั้นนะแล้วก็พยายามเรียนรู้นะคะไปเรื่อยๆนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้นๆนะคะปัญหาที่คุณเจอเจอนะก็อย่าท้อมันต้องเจอปัญหาด้วยกันทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของการทำธุรกิจนะล้วนแล้วมีอุปสรรคให้เราต้องเผชิญมันจะทำให้เราเก่งขึ้นนะเข้มแข็งขึ้นมองให้มันเป็นด้านดีไว้นะคะก็จะทำให้เรามีแรงฮึดสู้นะมีกำลังใจในการทำนะสิ่งที่ดีต่อไปนั่นเองนะคะแล้วก็มีความโดดเด่นนะเรื่องของอำนาจบารมีมีอำนาจในการคิดในการตัดสินใจนะมีคนยอมรับในตัวคุณมากขึ้นยอมรับในความสามารถในศักยภาพนะคะบางท่านทำงานดีจนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับความไว้วางใจให้ทำงานสำคัญนะหรือเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ที่ถ้าคุณทำสำเร็จแล้วก็จะนำมาซึ่งชื่อเสียงโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาอีกนะคะนะก็ เป็นราศีที่จะ มีคนยำเกรงนะมีคนนับหน้าถือตาที่ดีมากๆนะคะนะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่ที่มันจะส่งผลดีนะส่งผลต่อความก้าวหน้าของคุณในอนาคตนะใครที่ทำงาน ที่ต้องบุกต้องลุยงานช่วยเหลือคนอื่นนะคะะอย่างเช่นทหารตำรวจนะหรืออาสาสมัครต่างๆนะก็จะโดดเด่นประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะเป็นราศีที่จะได้จบจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่แล้วไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีมากขึ้นบางทีคนเรามันต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อที่จะได้เจอสิ่งที่มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะเจอสิ่งที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะนะมองว่าสิ่งใหม่นะย่อมดีกว่านะสิ่งเก่าเสมอดังนั้นอะไรที่มันเป็นความผิดพลาดความผิดหวังในอดีตนะคะหลายท่านอาจจะเคยทำผิดพลาดนะทำอะไรที่มันไม่ดีมาก่อนก็อย่าไปโทษตัวเองนะอย่าไปจมปักกับความล้มเหลวในอดีตนะจงมองให้มันเป็นบทเรียนแล้วก็นำมาเป็นประสบการณ์ชีวิตเพื่อ ทำปัจจุบันให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะนะเป็นราศีที่จะได้เหมือนชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นนะหรือสดใสมีชีวิตชีวามากขึ้นด้วยนะคะใครที่มีความทุกข์มีเรื่องหนักใจนะหรือเกิดความวุ่นวายใจในชีวิตนับจากนี้นะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นสถานการณ์ที่มันดูแย่นะเรื่องแย่มันก็จะกลับกลายเป็นดีมากยิ่งขึ้นนะคะเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ดีนะมันกำลังจะหลุดพ้นไปจากชีวิตของคุณแล้วนะนับจากนี้ก็มุ่งมุ่งหน้าทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็นะหมั่นขยันหมั่นเพียรแล้วก็มุ่งหน้าทำมาหากินหาเงินหาทองไว้จะดีกว่านะคะเป็นราศีนะที่ช่วงนี้เรื่องเงินทองนี่โดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นช่วงที่คุณจะขยันหาเงินนะทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จนะโชคลาภทางการเงินกำลังเข้าข้างคุณแล้วนะดังนั้นก็ช่วงนี้ยิ่งยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยแต่ว่าหาเงินมาได้ก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วยนะคะอย่าใช้จ่ายเงินเกินตัวนะหรือถ้าจะลงทุนทำอะไรก็ตามอยากจะให้วางแผนให้ดีๆก่อนนะคะนะทำในสิ่งที่เรามีประสบการณ์มีความรู้หรืออย่างน้อยๆก็ทำในสิ่งที่เรามีความชื่นชอบก็จะทำให้ผลงานออกมาดีนะได้ผลกำไรที่ดีแล้วก็ไม่เครียดไม่กดดันตัวเองด้วยนะคะเนี่ยชีวิตของคุณมันกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จความสมหวังอะไรที่เคยหมดหวังไปแล้วนะอยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะดังนั้นนะตราบใดที่เรายังมีความหวังเรายังมีความเพียรพยายามเชื่อเลยว่าคุณก็จะสามารถคว้าความสำเร็จนะเข้ามาในชีวิตได้นะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณดีมากๆนะคะทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จนะได้เจอสิ่งที่ดีงามนะหรือได้รับสิ่งที่เป็นมงคลชีวิตเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะหรือมีโอกาสได้ไปทำบุญไหว้พระนะไปปฏิบัติธรรมได้ไปฝึกสมาธินะคะนะฝึกสมาธิเพื่อที่จะทำให้เรามีสตินะในการดำเนินชีวิตมีสติในการทำงานนะหรือในการทำภารกิจต่างๆให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะทำกิจกรรมดีๆเพื่อช่วยเหลือสังคมซึ่งผลของการกระทำดีนะอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมาก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ทำงานทางด้านการบันเทิงนะต้อง เข้าสังคมต้องเจอผู้คนมากมายนะใช้หน้าตาในการทำงานนะคะ เป็นดารานักแสดงนักร้องหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะจากที่มีคนรู้จักเราอยู่แล้วก็จะมีคนรู้จักเรามากขึ้นนะคะจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะมีคนมาจ้างงานเราเยอะมีผลงานที่โดดเด่นนะคะผลงานที่จะได้รับการยอมรับนะเป็นช่วงที่อะไรอะไรมันก็ดูดีนะดู support นะชีวิตกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะดีขึ้นแบบราวเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะคะแต่ก็นะอย่าเหลิงกับคำทำนายชีวิตของคนเรามีขึ้นมีลงเสมอนะคะยามขึ้นนะก็อย่าเหลิงยามลงเราก็อย่าท้อนะคะนะยามลงเราก็อย่าเพิ่งหมดพลังใจนะต้องพยายามคิดบวกเข้าไว้ว่าในยามที่ชีวิตของเราเหมือนดูจะแย่ๆหรือมันดูตกต่ำนะก็อย่าเพิ่งท้อให้คิดซะว่านะเราอาจจะเตรียมนะที่จะพุ่งทะยานขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะและการพุ่งทะยานในครั้งนี้เราอาจจะไปได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะนะก็เป็นราศีที่จะได้ดิบได้ดีจากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆรวมถึง มีดวงที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูนะมีคนมาช่วยเหลือเรามาเมตตาเราใจดีกับเรามากขึ้นนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณทั้งหลายนะที่คุณนับถือเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะไปเข้าหาพวกเขาเหล่านั้นได้นะคะก็จะสามารถนะช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นนะใครดีกับเราก็ขอให้รักษาน้ำใจพวกเขาเหล่านั้นไว้นะด้วยการทำดีตอบแทนกลับไปนะความกตัญญูความรู้จักบุญคุณคนนี่แหละที่จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่จะ ได้รับพรวิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะคำขอพรคำอธิษฐานของคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้รับรู้แล้วรับทราบแล้วแล้วก็เล็งเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณพร้อมที่จะอวยพรดลจิตดลใจนะให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จแต่ก่อนที่เราจะขอพรความสำเร็จจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเราก็ต้องผลักดันตัวเองนะมีความขยันหมั่นเพียรไว้แล้วท่านก็จะเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจของเราพร้อมที่จะอวยพรอวยชัยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะนะก็เป็นราศีนะที่จะเป็นที่รักที่เมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากขอให้คิดดีทำดีปฏิบัติดีนะอยู่ในศีลในธรรมไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะไม่ทำในเรื่อง ที่มันจะส่งผลเสียกับเรานะชีวิตก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะคะนะจากดีอยู่แล้วก็จะดีแบบทวีคูณนะดีคูณสองกันเลยนะก็เป็น คำทำนายนะคะสำหรับชาวราศีมังกรก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นเราทำดีย่อมได้รับผลของการกระทำดีนั้นนะแต่ถ้าเราทำไม่ดีนะเราก็ต้องอได้รับผลของการกระทำไม่ดีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะดังนั้นทำดีไว้เถอะนะคะนะทำดีชีวิตก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจนะข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องกานดาพยากรณ์นะก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะนะฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆท่านด้วยสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคมีลาภนะเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ